สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิยพงศ์สายโสภณนะครับ เป็นอาจารย์ ประจำพิเศษของแขนงวิชาการศึกษานอกระบบ สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับซึ่งเป็นผู้เขียนหน่วยที่สี่ ในเรื่องวิทยาการและทฤษฎีความสูงอายุนะครับของชุดวิชา สองหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ธรรมชาติและพัฒนาการของผู้สูงอายุนะครับ สำหรับความจำเป็นที่จะต้อง ศึกษาและทำความเข้าใจสำหรับ ผู้จัดการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ จะต้องมีความเข้าใจ ในส่วนของศาสตร์วิทยาการ ของผู้สูงอายุรวมทั้งทฤษฎีความสูงอายุนะครับเพื่อ ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้สูงอายุ จะสอดคล้องกับ สภาพร่างกาย สภาพจิตใจ และสภาพบริบททางสังคมของผู้สูงอายุเองนะครับ ซึ่งจะนำมา ถึง ความมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้และประโยชน์สูงสุด ให้แก่ผู้สูงอายุได้เรียนรู้ และนำสิ่งที่เรียนรู้ไปพัฒนาศักยภาพ ของตนเอง และใช้ประโยชน์ แก่ครอบครัวและชุมชนสังคมต่อไป เพราะเราถือว่า ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มประชากร ที่เข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุนะครับจึงมีความจำเป็นที่เราจะพัฒนา ศักยภาพผู้สูงอายุนะครับให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สำหรับในหน่วย สี่ วิทยาการและทฤษฎีความสูงอายุเนี้ย จะมีทั้งหมด สองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับแนวคิดพื้นฐานและวิทยาการของผู้สูงอายุนะครับ ส่วนตอนที่สองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการจัดกลุ่มทฤษฎีความสูงอายุ ของวิทยาการผู้สูงอายุนะครับ เนื้อหาอาจจะออกไปทาง การ สรีรวิทยาแล้วก็ตัวศัพท์ทางเทคนิคบ้างแต่คงไม่มากนักนะครับเนื่องจากว่าจะมี สาร ทางการศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่มีผลต่อความสูงอายุของแต่ละคนนะครับทำให้เกิดความเสื่อม ไปตามวัย ต่างๆเหล่านี้นะครับจึงมีบ้าง กระผมก็พยายามที่จะ ลดศัพท์เทคนิคไปแต่เพิ่มเนื้อหาเพื่อให้เข้าใจในส่วนของ ผู้จัดการเรียนรู้นะครับเราเน้นว่าเป็นผู้จัดการเรียนรู้ไม่ใช่ในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุนะครับไม่ใช่เชิงการพยาบาลหรือปฐมพยาบาลนะครับแต่เป็นการดูแลผู้สูงอายุให้มี ทักษะความรู้ต่างๆ เพื่อทันกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันและดำรงชีพดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างปกติสุขครับ เมื่อเข้าใจความสำคัญนะครับที่จะเรียนรู้ในหน่วยสี่วิทยาการและทฤษฎีความสูงอายุจึงขอจะเข้าในเนื้อหาของหน่วยที่สี่เลยนะครับ นักศึกษาครับสำหรับหน่วยสี่ วิทยาการและทฤษฎีผู้สูงอายุนะครับอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้น มีสองตอนนะครับในตอนที่หนึ่งเนี่ย จะจะกล่าวถึงแนวคิดพื้นฐานของวิทยาการผู้สูงอายุและมีสองเรื่องในในตอนที่ สี่จุดหนึ่ง ก็คือเรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายและความสำคัญของวิทยาการของผู้สูงอายุและเรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ วิทยาการผู้สูงอายุนะครับส่วนตอนที่ สี่จุดสอง การจัดกลุ่มทฤษฎีความสูงอายุของวิทยาการผู้สูงอายุจะมีด้วยกันสามเรื่องครับเรื่องที่หนึ่ง สี่จุดสองจุดหนึ่ง ทฤษฎีความสูงอายุทางชีววิทยาเรื่องที่สอง สี่จุดสองจุดสอง ทฤษฎีความสูงอายุทางจิตวิทยาครับและเรื่องที่สาม สี่จุดสองจุดสอง สี่จุดสอง โทษครับ สี่จุดสองจุดสาม ทฤษฎีความสูงอายุทางสังคมคราวนี้มาดูรายละเอียดเลยนะครับในแต่ละ ตอนไปตามลำดับนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งอย่างที่กล่าวนะครับมาดูถึงความหมายความสำคัญของวิทยาการของผู้สูงอายุก่อนในเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิทยาการผู้สูงอายุเนี่ยหมายถึง วิชาแขนงหนึ่งในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่ศึกษาอธิบาย ทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับชีวิตผู้สูงอายุครับเกี่ยวกับลักษณะความเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุซึ่งมีด้วยกันสามด้าน คือการเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพ การเปลี่ยนแปลงด้านจิตวิทยาและการเปลี่ยนแปลงด้านสังคม สำหรับ ความสำคัญนะครับความสำคัญของ วิทยาการผู้สูงอายุจะมีด้วยกันสามข้อในข้อแรกคือวิทยาการผู้สูงอายุมีความสำคัญในเชิงวิชาการนะครับเป็นที่ทราบว่า วิทยาการของผู้สูงอายุเนี่ย จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุอย่างถ่องแท้เลยนะครับและสามารถนำทฤษฎีความสูงอายุเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพด้านจิตใจ บทบาททางสังคมของตัวผู้สูงอายุเองนะครับ ข้อสอง วิทยาการผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกรอบคิดพื้นฐานเพื่อนำไปวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราเมื่อเราได้ศึกษาทฤษฎีต่างๆเนี่ยเราจะนำแนวคิดทฤษฎีเนี่ยมาวางแผนจัดกิจกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์ให้แก่ผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับเช่นเราจะวางกิจกรรมของการใช้ชีวิตหลังเกษียณหรือการเตรียมตัวก่อนวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ ความสำคัญที่สามคือมีความสำคัญต่อการพัฒนานวัตกรรมในเชิงสิ่งประดิษฐ์หรือวิธีการใหม่ นักพัฒนาสิ่งประดิษฐ์นะครับก็จะพัฒนานวัต นโทษครับนวัตกรรมใหม่ นะครับหรือผู้จัดการเรียนรู้ก็จะคิดถึงวิธีการกระบวนการที่ช่วยให้ สร้างความรู้และทักษะต่างๆให้ผู้สูงอายุ ได้สอดคล้องแล้วก็ได้เรียนรู้รับรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับลองมาดูนะครับว่านวัตกรรมที่ เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีมีอะไรบ้างนะครับขอจะยกตัวอย่างนะครับ เห็นว่านวัตกรรมยางยืดอันนี้นะครับ ลงทุนไม่มากแต่เป็นการออกกำลังกายนะครับทางด้านกายภาพนะครับให้กล้ามเนื้อต่างๆของผู้สูงอายุเนี่ย ได้มีการ ขยับสร้างความ ซ่อมแซมแล้วก็ได้ใช้งานนะครับ อันที่สองเป็นไม้เท้าอัจฉริยะอันนี้ค่อนข้างจะเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับผู้สูงอายุ เดินไปอาจจะบอกทิศทางบอกตำแหน่งและบอกสิ่งที่กีดขวางต่างๆนะครับรวมทั้งระยะเวลาในการเดินเนี่ยอันนี้ราคาอาจค่อนข้างแพงนะครับแต่ถือว่า นวัตกรรมใหม่เนี่ยก็เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุนะครับในยุคของ ปัจจุบันนี้ ในเรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง ที่ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิทยาการผู้สูงอายุนะครับเราก็เป็นทราบว่าทฤษฎีความสูงอายุเนี่ยเป็นความรู้เชิงวิชาการที่อธิบายถึงความเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุ โดยจะมีทฤษฎีความสูงอายุอธิบายในการสามด้านด้วยกันนะครับเรามาดูว่าด้านอะไรบ้าง ทฤษฎีความสูงอายุด้านทางชีววิทยานะครับอันที่สองคือทฤษฎีความสูงอายุทางจิตวิทยาและทฤษฎีความสูงอายุทางสังคมนะครับ คราวนี้มาดูต่อไปนะครับ เข้ามาสู่ตอนที่สอง ในตอนที่สองเนี่ยเราจะแบ่งเป็นออกว่าการจัดกลุ่มทฤษฎีความสูงอายุของวิทยาการผู้สูงอายุเมื่อกี้เราทราบเลยนะครับว่าเขามีสามด้านก็จึงจัดกลุ่มเป็นไปตามสามด้านนั้นคือ ในเรื่องที่หนึ่ง สี่จุดสองจุดหนึ่ง คือทฤษฎีความสูงอายุทางชีววิทยาครับ เรื่องที่สอง สี่จุดสองจุดสอง ทฤษฎีความสูงอายุทางจิตวิทยาและเรื่องที่สาม สี่จุดสองจุดสาม ทฤษฎีความสูงอายุทางสังคม เอานี้มาดูรายละเอียดของแต่ละด้านนะครับในเรื่องที่ สี่จุดสองจุดหนึ่ง ทฤษฎีความสูงอายุทางชีววิทยาเป็นทฤษฎีหนึ่งของกลุ่ม ทฤษฎีความสูงอายุ ในวิทยาการผู้สูงอายุนะครับอธิบายถึงกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายเมื่อบุคคล เข้าสู่สูงอายุ คือมีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปย่อมจะมีความเสื่อมของร่างกายนะครับ ก็มีแนวคิดในทฤษฎีนี้แบ่งออกเป็นสองแนวคิดนะครับแนวคิดแรกคือทฤษฎีความสูงอายุเชิงชีวภาพแบ่งออกเป็นกลไกความชราทางชีวภาพและแนวคิดที่สองคือทฤษฎีความสูงอายุเชิง ชีวภาพได้ได้ตั้งข้อสมมติฐานและแบ่งทฤษฎีออกไปนะครับนี่มาดูแต่ละสองแต่ละแนวคิดมีอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วย แนวคิดที่หนึ่งนะครับ แนวคิดที่หนึ่งเป็นแนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีความสูงอายุเชิงชีวภาพตามกลไกความชราทางชีววิทยาซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มทฤษฎีหลักดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งทฤษฎีการถูกกำหนด ทฤษฎีเชื่อว่าอายุไขนะครับเพราะว่าเราบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยกำหนดไว้ว่าหกสิบปีขึ้นไปอายุไขของคนจะถูกกำหนดไว้ด้วยตารางเวลาทางชีวภาพนะครับสามารถบำรุงซ่อมแซม ได้ขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ จะมีสาร ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นตัวกำหนด ในของสิ่งมีชีวิตมีความจำเป็นของร่างกายนะครับ ดี เอ็น เอ ที่จริงเราเกิดมาจนถึงผู้สูงอายุก็จะมี ดี เอ็น เอ เป็นตัวกำหนดไว้นะครับ อันที่สองคือทฤษฎีความเสียหายหรือความผิดพลาดทฤษฎีนี้ให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดความเสียหายในเซลล์ในร่างกาย ซึ่งมีทฤษฎีย่อยๆออกเป็น ดังนี้นะครับอันที่หนึ่งทฤษฎีความเสื่อมโทรม ทฤษฎีนี้เชื่อว่าความสูงวัยเนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้น และอวัยวะ ต่างๆจะเกิดความเสื่อมโทรมต่อการใช้งานนะครับหกสิบปีใช้งานมาหกสิบปีแล้วระดับเนื้อเยื่อเซลล์ร่างกายก็มีความเสื่อมโทรมไปนะครับ สองจุดสอง ทฤษฎีการเชื่อมตามขวางทฤษฎีนี้เชื่อว่า ภาวะสูงวัยอ่ะจะทำให้เกิดสารโปรตีนเส้นใยจับตัวกัน มากขึ้นนะครับทำให้คอลลาเจนเนี่ยหดหายไป ทำให้เกิด ขาดความยืดหยุ่นและคอลลาเจนเนี่ยทำให้ผิวหนังต่างๆเนี่ยมีความชุ่มชื้นยืดหยุ่นนะครับถ้าเราจะเห็นว่าฝั่งรูปเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็นคอลลาเจนมากนะครับวัยหนุ่มวัยสาวก็จะมีนะครับเส้นใยต่างๆเนี่ยจะเรียงตัวเป็นระเบียบแต่ถ้าเกิดผิวหนังเราขาดคอลลาเจนแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นว่า เส้นใยของใต้ผิวหนังเราอ่ะขาดความยืดหยุ่นและขาดความเป็นระเบียบนะครับถูกทำลายไป ทฤษฎีต่อไปคือทฤษฎี อนุมูลอิสระนี้ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอนุมูลอิสระเนี่ยออกฤทธิ์จะแย่งความเสถียรของเซลล์ต่างๆทำให้เกิดความเสียหาย สะสมในเซลล์ทำให้เซลล์เอาไว้ต่างๆในร่างกายเนี่ยหยุดทำงานได้นะครับถ้าสะสมเป็นปริมาณมาก นะครับมาดูแนวคิดที่สองแนวคิดเกี่ยวกับความสูงอายุเชิงชีวภาพได้ตั้งข้อสมมติฐานก่อนที่จะแบ่งความ สูงอายุนะครับเชิงชีวภาพออกไปเรามาดูข้อสมมติฐานก่อนครับจะมีด้วยกันสี่ข้อ อันที่หนึ่งกระบวนการความสูงอายุของคนเริ่มขึ้นตั้งแต่ปฏิสนธิจริงๆแล้วหลายคนคิดว่าผู้สูงอายุจะเริ่มหกสิบปีนั่นคือตัวกำหนดว่าความเป็นผู้สูงอายุนะครับแต่จริงๆแล้วความสูงอายุเนี่ยเกิดมาก็จะเริ่มต้นในการทำงานความสูงอายุอายุจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วอันที่สองการเกิดความสูงอายุของแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันไปแล้วแต่พันธุกรรมและก็สังคมและสภาพเศรษฐกิจนะครับอันที่สามความสูงอายุเป็นช่วงท้ายๆของชีวิตแล้วที่จะซ่อมแซมนะฮะเพราะช่วงหลังจากนี้ก็จะซ่อมแซมน้อยหรือซ่อมแซมไม่ได้เพราะว่าอาจจะถึงเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตอันที่สี่ไม่มีใครหลีกหนีความตายนะครับเมื่ออายุมากขึ้นอันนี้เขาเป็นข้อสมมติฐานนะครับ คราวนี้จากข้อสมมติฐานนะครับก็มาสู่ของ การแบ่งทฤษฎีตามสมมติฐานออกเป็นสี่ด้านนะครับด้านที่หนึ่งคือทฤษฎีความสูงอายุที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม อันที่สองทฤษฎีความสูงอายุที่ไม่เกี่ยวข้องเลยครับกับพันธุกรรมอันที่สามทฤษฎีความสูงอายุเกี่ยวข้องกับ สรีรวิทยาและทฤษฎีความสูงอายุกับระบบประสาทและต่อมไร้ท่ออันนี้มาดูรายละเอียดของแต่ละด้านนะครับ ในทฤษฎีของความสูงอายุที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมคือทฤษฎี แบ่งออกเป็นย่อยๆ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับทฤษฎีพันธุกรรมทั่วไปจะเห็นว่าอายุของไข่ของคนเราเนี่ยกำหนดโดยรหัสพันธุกรรมลักษณะพันธุกรรมกำหนดโดยโครโมโซมนะครับดูจากรูปนะครับซ้ายมือโครโมโซมเห็นว่าโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย เพศหญิงจะมีโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นหมายความว่าจะทำให้อายุยืนยาวกว่าผู้ชายครับเพราะผู้ชายจะมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย นะครับ หนึ่งจุดสอง ทฤษฎีวิวัฒนาการ เขาบอกว่าความสูงอายุมีการปรับตัวไปตามวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับเพื่อความอยู่รอดแน่นอนครับสิ่งมีชีวิตต้องการอยู่รอดต้องเปลี่ยนแปลงยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านสังคมเศรษฐกิจไปอย่างรวดเร็วรวมทั้งเทคโนโลยีด้วยนะครับ หนึ่งจุดสาม ทฤษฎีนาฬิกาชีวภาพนะครับ ได้กล่าวถึงว่าความสูงอายุกำหนดไว้โดยรหัส ที่อยู่ในยีนเซลล์ต่างๆงั้นกระบวนการของสูงอายุเขาบอกว่าประกอบด้วยสาม สามขั้นตอนครับคือการเจริญเติบโตขึ้นมาก่อนต่อไปก็พัฒนาการขึ้นมาจากพัฒนาการก็สู่การเสื่อมลงจนกระทั่งตายนะครับ ต่อไปข้อที่สองคือทฤษฎีความสูงอายุที่ไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมเมื่อกี้เกี่ยวข้องนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องก็แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง ทฤษฎีความเสื่อมโทรมเหมือนกับ แนวคิดที่หนึ่งกล่าวอันเดียวกันเลยนะครับ สองจุดสอง เป็นทฤษฎีการสะสมอันนี้จะเห็นว่าในร่างกายถ้าหากเราสะสมสารไลโปฟัสซิน เป็นจำนวนมากซึ่ง สารไลโปฟัสซินเนี่ยเป็นการแตกตัวของโปรตีนและไขมันเมื่อสะสมในร่างกายเป็นจำนวนมากก็จะไปขัดขวางการทำงานของเซลล์ปกติเป็นตัวการสำคัญให้เกิดความชราเห็นไหมครับดู ในรูปซ้ายมือเห็นว่ารูปมือเด็กกับมือผู้ใหญ่เห็นไหมครับความเหี่ยวย่นนะครับตกกระต่างๆเนี่ย จะเกิดขึ้นมานะครับเป็นการสะสมของส่วนหนึ่งของสารไลโปฟัสซินนะครับ สองจุดสาม เป็นทฤษฎีอนุมูลอิสระอันนี้เหมือนกับแนวคิดที่หนึ่งนะครับ สองจุดสี่ ทฤษฎีการเชื่อมโยงตามขวางก็ได้กล่าวไปแล้วในแนวคิดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูข้อสามก็คือทฤษฎีความสูงอายุเมื่อกี้หนึ่งคือทฤษฎีความสูงอายุที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมอันที่สองไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมอันที่สามทฤษฎีความสูงอายุที่เกี่ยวข้องกับสรีรวิทยานะครับเมื่อบุคคลอายุมากขึ้นฉะนั้นหน้าที่ของเซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานมาค่อนข้างหนักนะครับหกสิบปี ทำให้ระบบเซลล์และระบบภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยจะลดน้อยถอยลงไปส่งผลให้เกิด โรคภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยอาจจะไปทำลายตนเองนะครับทำให้เกิดเช่นข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคความดันโลหิตสูงเห็นไหมครับดูภาพทางขวามือด้านล่างเห็นไหมครับเป็นรูมาตอยด์หรือข้ออักเสบต่างๆจะผิดรูปออกไปนะครับ ข้อสี่นะครับทฤษฎีความสูงอายุกับระบบประสาทและต่อมไร้ท่อเมื่อสูงอายุนะครับเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนผู้สูงอายุจะมีการผลิตอินซูลินในตับน้อยลงนะฮะ จะเมื่อมีอินซูลินน้อยระดับ น้ำตาลในเลือดก็จะสูง นะครับงั้นต่อมใต้สมอง ส่วนหน้าก็จะเสื่อมหน้าที่ลงอย่างรวดเร็วฮอร์โมนจะต่ำส่งผลให้ผู้สูงอายุสังเกตนะครับจะเบื่ออาหารนะฮะ เกี่ยวเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อนะครับ คราวนี้จากที่ผ่านไปก็คือเป็นทฤษฎีของทฤษฎีความสูงอายุของทางชีวภาพคราวนี้มาดูในกลุ่มต่อไปคือเรื่องที่ สี่จุดสองจุดสอง คือทฤษฎีความสูงอายุทางจิตวิทยานะครับ อันนี้ความสูงอายุทางจิตวิทยาเนี่ยได้อธิบายถึงบุคลิกภาพนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางด้านชีวภาพและบุคลิกภาพและการปรับตัวของผู้สูงอายุนะครับจะเป็นไปตามช่วงวัยนะครับส่งผลต่อการใช้ชีวิตในบั้นปลายเหมือนกันจะมีทฤษฎีสี่ทฤษฎีนะครับ คือทฤษฎีจิตวิเคราะห์และพัฒนาการทฤษฎีความต่อเนื่องทฤษฎีขั้นตอนพัฒนาการจิตสังคมทฤษฎีบูเลอร์และ ทัศนคติของความสูงอายุคราวนี้มาดูรายละเอียดของแต่ละข้อเลยนะครับเริ่มจากข้อหนึ่งทฤษฎีวิเคราะห์และพัฒนาการจะเห็นว่าฟรอยด์เป็นนักจิตวิทยานะครับได้กล่าวว่าบุคลิกภาพลักษณะของผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นกับกระบวนการทางจิตวิทยาในอดีตนะฮะ ในอดีตว่าจะมีการปรับตัวมากน้อยขนาดไหน ถ้าในอดีตปรับตัวเก่งนะครับก็พอมาถึงบั้นปลาย อายุหกสิบ ก็จะทำให้มีการปรับตัวในช่วงอายุหกสิบได้ได้เก่งตามไปด้วยแล้วก็ต้องยอมรับความจริงนะครับจะทำให้การดำรงชีวิตไปอย่างราบรื่น อันที่สองเป็นทฤษฎีความต่อเนื่องนะครับ เฮนลาฟได้มองว่า ผู้สูงอายุจะประสบความสำเร็จนั้นนะขึ้นอยู่กับชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกัน ถ้าที่ผ่านมาได้รับการฝึกฝน เป็นอย่างดีก็จะประสบความสำเร็จมากรวมทั้งเมื่อฝึกฝนแล้วต้องนำมาผสมผสานเข้ากับสภาพปัจจุบันเพราะว่า เมื่อหกสิบปีไปแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆในอดีตเนี่ยสภาพความเป็นอยู่นะครับสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจและเทคโนโลยีต่างๆย่อมเปลี่ยนแปลงไปงั้นต้องผสมผสานชีวิตเข้าอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะครับ สามทฤษฎีขั้นตอนพัฒนาการทางจิตวิทยาสังคมนะครับอันนี้จะมีนักจิตวิทยาทางสังคมที่มีชื่อเสียงสองท่านที่ได้กล่าวถึงกับการปรับตัวของผู้สูงอายุนะครับคือทางด้านแฮร์ริสันและก็ตัว แพ็กนะครับได้กล่าวถึงว่าการปรับตัวผู้สูงอายุเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเนี่ยขึ้นอยู่กับการพัฒนาการที่ผ่านมาเหมือนเดิมนะครับนั่นหมายความว่าถ้าในอดีตตอนที่ก่อนหกสิบเนี่ย ปรับตัวได้ดีจะมีผล ต่อในช่วง การปรับตัวในช่วงหกสิบปีได้นะครับคราวนี้มาดูรายละเอียดของทฤษฎีของแต่ละท่านนะครับ ทฤษฎีอย่างที่กล่าวมีของสองท่านคือแฮร์ริสันและก็เพกนะครับ เริ่มต้นจากแฮร์ริสันก่อนนะครับ ทฤษฎีของแฮร์ริสันเนี่ยได้กล่าวว่า ทฤษฎีจิตวิทยาได้แบ่งมนุษย์ออกไปตั้งแต่เกิดจนถึงผู้สูงอายุสำหรับเขาจะแบ่งเป็นแปดขั้นแต่ขั้นที่แปดเนี่ยเป็นช่วงของอายุของบุคคลตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป นะครับ และได้อธิบายขึ้นไปนะครับว่าหกสิบขึ้นไปเนี่ยจะมีทฤษฎีทางสังคมออกแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อย่อยคือหนึ่งความขัดแย้งทางจิตใจสองกลุ่มที่เป็นศูนย์กลางความผูกพันสามลักษณะพัฒนาการประจำชั้นและลักษณะพัฒนาการที่พึงมีพึงเป็นนะครับอันนี้มาดูรายละเอียดของแต่ละข้อเลยนะครับเริ่มจากความขัดแย้งทางจิตใจนะครับการขัดแย้งจิตใจเนี่ยแฮร์ริสันบอกว่า วัยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นจะเป็นวัยที่ย้อนคิดถึงอดีตนะครับ มีทั้งสมหวังผิดหวัง พอใจไม่พอใจนะครับซึ่งถ้าเกิดพอใจมากกว่าไม่พอใจหรือสมหวังมากกว่าผิดหวังเนี่ย จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีอีโก้นะครับคือมีอัตตาของตัวเองที่เข้มแข็งในยามสูงอายุนะครับและสามารถปรับตัวได้ในช่วงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ อันที่สองคือกลุ่มที่ เป็นศูนย์กลางของความผูกพัน นะครับแฮร์ริสันบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยควรจะมีการ ปฏิสัมพันธ์ สามารถมีมีไมตรีกับบุคคลอื่นๆทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ใช่อยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุอย่างเดียว ต่างวัยก็ยิ่งดีนะครับจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่รู้สึกอ้างว้างว้าเหวแล้วครับไม่ยึดติดกับบุคคลที่คุ้นเคยคือถ้าอยู่กับบ้านเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับ คนในครอบครัวนะครับ พอออกไปสังคมนอกบ้านอาจจะมีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับบุคคล รอบข้างได้นะครับ สามลักษณะพัฒนาการประจำชั้นและลักษณะพัฒนาการที่พีมือมึงเป็นนะครับการคิดถึงความหลังเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของ ของผู้สูงอายุนะครับฉะนั้นผู้สูงอายุต้องทำใจยอมรับนะครับทั้งความสำเร็จทั้งความล้มเหลว แต่ต้องปล่อยวางนะครับสามารถตายได้อย่างไม่ยึดติดกับอะไรชีวิต จะถือว่าเป็นความเป็นผู้ฉลาดนะครับ คราวนี้มาดูทฤษฎีของ เพกนะครับของเพกก็บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ย จะมีการพัฒนาการเป็นการสามประการนะครับอันที่หนึ่งคือความรู้สึกของผู้สูงอายุเนี่ย จะรู้สึกภาคภูมิใจตนเองมีค่านะครับ แต่เวลาเขาเกษียณอายุสิครับเขาจะรู้สึกว่า ความภูมิใจเหล่านี้หรือรู้สึกว่าตนเองมีค่าเนี่ยจะลดน้อย ลดน้อยลงอันที่สองผู้สูงอายุยอมรับว่าเมื่ออายุมากขึ้นน่ะ สมรรถนะทางด้านร่างกายจะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติครับฉะนั้นต้องรู้สึกยอมรับถึงการเปลี่ยนแปลงหรือความลดน้อย ของสมรรถภาพทางด้านร่างกาย นะครับต้องยอมรับอันที่สามคือผู้สูงอายุยอมรับว่าร่างกายเปลี่ยนไปตามธรรมชาติแล้วฉะนั้นเรื่อง ในอนาคตหากจะต้องตายไปก็ไม่รู้สึกกลัวนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของที่แพ็ค ได้กล่าวไว้นะครับ แพ็คยังขยายออกไปอีกนะครับลักษณะจิตและสังคมในวัยบอกว่าเขาจะกำหนดไว้เจ็ดขั้นแต่ขั้นที่ห้าถึงเจ็ดเนี่ยจะมีความสำคัญในวัยผู้สูงอายุนะครับโดยทฤษฎีของแพ็คได้บอกว่าอันดับห้าเนี่ยผู้สูงอายุต้องปรับเปลี่ยนอัตราของตนนะครับเพราะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับแต่เมื่อเกษียณอายุต่างๆเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะไม่มีงั้นอาจจะบทบาททางสังคมลดน้อยไปสิ่งเหล่านี้มันอาจจะขัดแย้งนะครับกับความรู้สึกของผู้สูงอายุ ทฤษฎีของแพ็คต่อไปเกี่ยวกับข้อที่หกผู้สูงอายุจะเกิดข้อขัดแย้ง สภาพร่างกายครับเมื่อก่อนผมคิดว่าร่างกายเนี่ยสามารถเดินได้วิ่งได้นะครับ ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาบางอย่างได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งเหล่านั้นอาจจะเล่นไม่ได้นะครับอาจจะต้องลดน้อยเวลาลงหรือว่าเลิกเล่นในกีฬาที่หนักนะครับอันนี้ต้องปล่อยวางเป็นวิถีชีวิตของสังขารนะครับ แล้วก็แพ็คได้กล่าวเป็นอันดับที่เจ็ดว่าอัตรา ในสมัยของผู้สูงอายุเนี่ยมันจะขัดแย้งกับอัตราที่ยังไม่เข้าสู่ วัยสูงอายุนะครับเพราะว่ามันเกิดการทั้งตัวทั้งบทบาทตัวทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจต่างๆเนี่ย ในช่วงของวัยที่ก่อนหกสิบและหลังหกสิบจะแตกต่างกันนะครับ ต่อไปทฤษฎีของบูเลอร์บูเลอร์ได้บอกว่าได้อธิบายว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกันประสบการณ์เกิดขึ้น ก็จะนำมาปรับปรุงได้นะครับเพราะว่า เขาสามารถนึกหวนคิดในอดีตแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้นำมาผ่านกระบวนการทบทวนชีวิตเอามาปรับปรุงแก้ไขที่จะดำเนินการต่อในช่วงชีวิตหลังหกสิบได้บูเลอร์บอกไว้นะครับฉะนั้นว่า แต่ต้องนำมาทบทวนนะครับว่าสิ่งที่พลาดไปสิ่งที่ผิดไป เรามาปรับปรุงได้ ส่วนทัศนคติของผู้สูงอายุก็มีความจำเป็นนะครับไม่ไม่ต่างจากตัวทฤษฎีเลยจะเห็นว่าทัศนคติของผู้สูงอายุเองเนี่ยกับปัญหาเนี่ย เขามีผู้ทำไว้เนี่ยเห็นว่าอันนี้ค่อนข้างเป็นที่ตกนะครับเขาบอกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าจุดแปด เปอร์เซ็นต์ เห็นว่าตนเองแก่แล้วและเป็นกลุ่มที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วกว่าครึ่ง ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุทั้งหมดมองชีวิตของตนเองไปในด้านลบนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปด้านลบก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตและการออกไป อยู่ในสังคม ในอนาคตได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ